มวยเดิมพันสองแสนบาทครับ
นะครับดาบนายนครบาลนะครับ
ถือเป็นคู่มวยย้อนยุคครับแต่คู่นี้ครับ
ก็ เป็นทีมงานของพี่น้องชาวตำบล
กติกาตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับว่าชกสองพักสองครับ
ครับบ้านใกล้ชิดติดกันครับ
ครับ
นะครับจะโอ้โหเขาเรียกว่า
นี่
แม่หน้าสะบัดเลยครับทาง
นี่ในบ้าน
ดู
ด้านดาบนายครับ
ในสวนคือทำสัญญาใจนะ
นั่นนะครับ
แน่แน่
พิการทุกพลภาพ ตาย
หายใจนะจับมือครับถอยหันใจกันก่อน
ครับโอ้ย ใส่กันมา
เตะไม่โดนเอาโดนเตะโดนเตะเอาโดนต่อยอีก้
โอ ใส่กันมาหนึ่งนาทีดูเป่าปากแล้วครับตอนนี้
ครับ ดู ดูท่า
เออ
ท่าทางนี่ท่าทีนี่จะจะถึงห้ายกหรือเปล่า
อ่า
จะถึงห้ายกอาปาก
อ่า
น้ำลายนี่เปลี่ยนสีแล้วครับ
เลือดไปเลือดไปเลือดน้ำเงิน
อย่าลานะพรุ่งนี้ออกแข้งขวาครับทางด้านดาบนายเอาดาบแดงออกเอาแล้วครับชนอืมเอา
ทีมงาน พระธาตุครับ
ดูการไล่แขนดูไล่การไล่แขนผมดูว่าดาบแดง
เอา สับศอก
เท้าสารวัตรครับ
ดาบแดง อนาคต
เอาโอ้โห
อนาคตยังมีไกลครับเอา
งานของเสียครับมาเชียร์
นี่
ผมผมไม่ทราบใครจะเป็นลมก่อน
สับศอก
เชียร์น้ำเงินโอ้โห
สับคืน
พี่มังน้องครับ
แหม ลุยกันเป็นการใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมครับลุยกันเป็นการใหญ่แล้วครับอย่างนี้นะ
ไอ้ยาไอ้ยาครับ
อ้าวดูที่ใคร
เออ
อ่าวัดกันที่ว่าใครแม่น
แม่ เอาแตกครับ
ใครแม่นกันเอาแต่ครับโอ้ยผมบอกแล้วว่าทางด้านดาบแดง
โอ้โห
หมอ
เนี่ยตั้งแขนแล้วก็ฟันแม่นครับ
มีงานทำเลยครับหมอเจี๊ยบใส่ถุงมือ
ครับยังยิ้มสู้ครับทางด้าน
เออไม่ต้องห่วงครับหมอเจี๊ยบนี่แก
ดาบดาบนายครับ
อยู่ที่นี่มาหลายคืนครับเออแกก็ทักษะ
ชกได้ครับชกได้ครับ
ชกได้ชกได้หมอเจี๊ยบบอกว่า
แม่ไกลหัวใจนะ ยังไกลหัวใจอ้าว
ล่างเมื่อกี้ได้ผลครับ
โอ้โห
ดาบนายครับตอนนี้
แม่ครับหงายท้องตรึงครับเมื่อสักครู่นะ
น่าจะมี น่าจะมีกำลังใจและมีแรงขึ้นสู้ครับเพราะว่าเตะตัดล่างทางด้านดาบดาบแดง
เอา อือ
ดาบแดงแดงน้ำเงินดาบนาย
ล้มลุกไปครับตอนนี้เอา
เอาโดนต่อยเสียบเขา เอาคืนเอาสับศอก
โอ้ย
อ่า
เฮ้ย
ไปแล้วครับถอยล่นเลยครับ สู้ไปสู้ครับโอ้ยเขา
โอ้โห
เอาแรกแล้วครับตอนนี้
ไปแล้ว
แล้ว ดาบนายแรกครับ
มาสองอย่างเดียวเลยดาบแดง
โอ้แต่ว่าดาบแดงแม่นครับ
ดาบ
แม่นแล้วคมด้วยครับแต่ว่าดาบนายเอาครับโอ้
เอาแล้ว
ได้แล้วครับ
เอาแล้วครับ
ได้ครับ
เอาแล้วทีนี้
เข่าได้เออครับ
เอางี้
ของ
ตำรวจเหนื่อยทั้งคู่แล้วครับ
ยืน
ไม่มีพักไม่ให้พัก
ยืนยืนโบกรถไม่เหนื่อยเท่านี้เลย
เพราะว่าหมดด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
แต่ผมว่า
หมดด้วยกันทั้งคู่แล้ว
อ่า
เขาบอกว่า
มากเนี่ย โอ้
เออ บอกเลย
อืม
เออ
กรรมการผู้ช่วยเห็นแล้วทางด้าน
ครับไม่ไหวนะ
ดาบนายนี่คงไม่ไหวครับ
แตกเยอะนะฮะ
แตกเลยอะไรด้วย
ดูระบบหายใจดูอะไรต่างๆนะผมผมว่าคิดถูกนะ
เซฟนักมวยครับ ตัว
เพราะว่าการตัดสินใจของ
และคือ
อืม
กรรมการนี่ดูพินิจของกรรมการ
ใช่
กิตติ